ชีวิตที่ธรรมดา และดูเป็นปกติที่บ้านหลังเดิม ทุกคนมีท่วงทำนองของตัวเอง บรรเลงไปเรื่อยเปื่อย
ไม่อาบน้ำ ไม่เล่นไป
บางครั้ง ก็สุขสมหวัง ดังใจ
หนึ่ง
บางครั้ง ก็อ่อนไหวไม่เป็นใจ แต่ยังไงก็ปกติ ดำเนินต่อไป ใครๆก็มีความคาดหวังตั้งใจกันทั้งนั้น อยากได้โน่น อยากเป็นนี่ พรอะไรดีๆก็ขอให้ฉันสมหวัง
มันมาจากแมคโคร
แต่อย่าลืมไป
ไปชีสต่อ
ความผิดหวังพลาดพลั้ง
ไปชีสต่อ
ก็ให้พลัง
จากแมคโคร
เอาเพียเปิด
บางครั้ง
แย่งน้องแบบ
อาจเจ็บ
น้องแบบไม่แน่นให้ดู
ล้ม
น้องแบบซื้อบอกคารีมาให้พี่เบิร์กินด้วยนะ
แต่มันจะทับถมเป็นตะกอน
เออใช่
สร้างเป็นฐานให้มั่นคง
แล้วทำไมออกแบบไม่อยากกินหรอ
เป็นแบบฝึกหัดให้เรียนรู้ เราไม่ต้องตั้งใจมาก แล้วก็ไม่ต้องหย่อนยานใจจนเกินไป เป็นปกติ ธรรมดา
ฉ่ำ
นั่นแหละดี
กำลังฉ่ำเลย ใช่ไหมแม่ ขออ่านแชร์หรอ ถ่ายรูปตัวเองก่อนนะ ที่ถอก
ชอบ
ต่อยหัว
เอา
แม่
เนี่ย
แม่เอาตะกี้เกีย
พระลอยมาเลย อ่ะ อ่ะ
พัด
แล้วก็
แต่เธอผอมแล้วเหรอ เธอผอมยัง?